สวัสดีเพื่อนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้จะมาสอนตั้งค่าเกม God of War นะครับ God of War ภาค สาม นั่นแหละนะครับ ให้เล่นได้ลื่นๆในตัวโปรแกรม RPCS3 นะครับนะครับ อย่างแรกเพื่อนๆต้องมีตัวโปรแกรมก่อนนะครับ ซึ่งในตัวโปรแกรมเนี่ยปกติถ้าผมจะแนะนำนะครับ ก็ให้ดาวน์โหลดในเว็บไซต์ได้เลยนะครับ แต่ว่าในเว็บไซต์เนี่ยมันยังมีปัญหาเรื่องกราฟิกสำหรับเกม God of War นะครับอ่าเท่าที่ผมได้ทดสอบมาก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งในเวอร์ชันของเว็บไซต์เนี่ยมันไม่สามารถ แสดงผลได้อย่างถูกต้องนะครับ มันมีปัญหาเรื่องกราฟิกนั่นแหละนะครับอ่าเอาเป็นว่าก็ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดตัวเวอร์ชัน custom นะครับ ซึ่งผมได้ทำการ custom และกำหนดค่ามันเองใหม่หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอัพลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะก็ให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดกันแล้วกันนะครับ หลังจากดาวน์โหลดตัวเวอร์ชัน custom มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการแตกไฟล์เลยนะครับ มันจะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ ให้ทำการกดคลิกขวาและกด แยกไฟล์ที่นี่เลยนะครับ อ่า ก็จะได้โฟลเดอร์แบบนี้มานะครับ ให้เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ กดคลิกเข้าไป เปิดโปรแกรม อืม ตอนแรกนะครับ มันยังไม่ขึ้นไอคอนเกมตรงนี้นะครับ ให้เราเพิ่มตัวเกมก่อน ในส่วนของตัวเกมเนี่ย เพื่อนๆต้องไปดาวน์โหลดที่ Google เอาละกันนะครับ มีเยอะแยะเลยหาโหลดเอาได้เลยนะครับ ก็ตัวเกมก็ขนาดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิกเลยนะ เพื่อนๆต้องเอ่อเผื่อพื้นที่ในฮาร์ดดิสก์เพิ่มด้วยละกันนะครับ อ่า วิธีส่วนเพิ่มการเพิ่มเกมก็ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วกด add เกมนะครับ อ่า แล้วก็เพิ่มไฟล์เกมของท่านเลย ไฟล์เกมของท่านอยู่ไหนก็เพิ่มได้เลยนะฮะ เช่น God of War อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ อ่า แล้วกด select folder ไปนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นไอคอนตรงนี้ให้นะครับ อืม ถ้าใครเพิ่มแล้วไม่ขึ้นนะครับ เพื่อนๆต้องติดตั้งตัวเฟิร์มแวร์ด้วยนะครับ อืม ถ้าใครไม่ติดตั้งตัวเฟิร์มแวร์เนี่ย มันจะไม่ขึ้นตัวไอคอนเกมนะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งเฟิร์มแวร์ก็ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่ อ่า install firmware นะครับ อ่า แล้วก็เลือกเฟิร์มแวร์ของท่านได้เลย แล้วกดติดตั้งเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมติดตั้งแล้วนะ ก็ขอข้ามในส่วนนี้ไปแล้วกันนะครับ ในส่วนคลิปติดตั้งตัวโปรแกรม RPCS สาม แบบละเอียดเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูและศึกษาเพิ่มเติมได้แล้วกันนะ อ่า ต่อไปนะครับ ก็ให้เราไปเซตค่ามันนะครับ เพื่อที่จะให้มันสามารถเอ่อเล่นได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ อ่า กดที่ขวา กดที่ขวานะครับ แล้วไปที่ Change Custom Configuration ตรงนี้นะ ให้เราตรงส่วนของ ซี พี ยู เนี่ยให้เลือกเป็น แอล แอล วี เอ็ม นะครับ SPU แอล แอล วี เอ็ม เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ เอ เอส ตรงนี้ให้ติ๊ก สาม อันนี้เลยนะครับ ติ๊กเอ่อ Enable Thread แล้วก็ Thread เอ่อ SPU Loop แล้วก็ SPU Cache นะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น Safe นะครับ ถ้ามันเลือกเป็น Mega ให้ปรับเป็น Safe นะให้ปรับเป็น Safe นะ อ่า ต่อไปในส่วนของ จี พี ยู ตรงนี้ให้เลือกเป็น Vulkan นะครับ Vulkan จะดีที่สุดนะฮะ อ่า ทีนี้ก็เลือกการ์ดจอเรานะครับ อันนี้ปรับความกว้างของหน้าจอได้เลยนะครับ จะให้มันขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็ผมแนะนำให้ สิบหกต่อเก้า นั่นแหละนะครับ ตรงนี้ Frame Limit ให้ปรับเป็น Off ไปนะครับ Anti Aliasing ให้ปรับเป็น Auto ตรงนี้ความกว้างของหน้าจอนะ ความละเอียดของหน้าจอจะแสดงเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ ตรงนี้ให้ติ๊กเป็น เอ่อ multi thread ด้วย ในส่วน เอ เอส นะครับ ติ๊กตรง White Color Buffer นะครับ แล้วก็ เอ่อ วี เอส วาย เอ็น ซี นะครับ แล้วก็ Send to Display Area ตรงนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ในส่วนนี้นะครับ ส่วน Audio ไม่มีอะไรนะครับ ติ๊กตรง X Audio ทู ถ้าใครไม่ติ๊ก X Audio X Audio ทู เนี่ยอาจจะมีปัญหา ภายในตัวเกมได้นะครับ เสียงมันอาจจะแตกๆ เสียงมันอาจจะแตกๆนะฮะ ในส่วน Advanced นะครับ ให้ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ติ๊กตรงนี้ แล้วก็ถ้าตอน ถ้าตอนแรกมันไม่ติ๊กตรงนี้นะครับ ให้เราติ๊กตรงโหลด lib v เวอร์ชันสอง ตรงนี้นะครับ ให้มันโหลดอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ไม่ต้องไปติ๊กอะไรมันนะครับ อ่า ในส่วนนี้สำคัญนะครับ ในส่วน driver driver wake up delay ตรงนี้นะครับ ถ้าตอนแรกนะครับ มันเลือกเป็นศูนย์ เลือกเป็นศูนย์ เอ่อ ยู เอส ตรงนี้นะฮะ ให้เราปรับเป็น สี่ร้อย นะครับ อ่า ถ้าเราไม่ปรับเนี่ย เวลาเรารันเกมนะครับ ก่อนที่จะถึงหน้าเมนูเนี่ย มันจะโปรแกรมมันจะค้างไปนะครับ ก็คือเวลามัน ผมก็ไม่แน่ใจมันเป็นเพราะอะไรนะ แต่ว่าข้อความมันบอกให้ผมมาปรับตรงนี้นะครับ ผมก็เลยปรับตรงนี้ พอปรับตรงนี้เสร็จก็เวลาเข้าเกมอีกครั้งมันก็ไม่ค้างแล้วนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ให้เพื่อนๆปรับเป็น สี่ร้อย ด้วยนะครับ ในส่วนของ debug ส่วน debug ให้ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้ามันไม่ติ๊กเนี่ย ถ้ามันไม่ติ๊กสองอันนี้ให้ติ๊กตรง วี เค Event Hack ด้วยนะ แล้วก็ติ๊ก เอ่อ จี พี ยู Texture Scaling นะครับ หลังจากตั้งค่าเสร็จนะครับ อันนี้คือตั้งค่าแบบคร่าวๆนะครับ แบบให้มันเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาแบบอาการผิดพลาดที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ นะแล้วกด Apply ไปนะครับ หลังจากตั้งค่าเสร็จแล้วกด Apply แล้วกด Save นะครับ อืม ในส่วนต่อไปนะครับ ให้ไปที่ตัว Manage ไปที่เกม Patch ตรงนี้นะครับ อ่า ตอนแรกถ้ามันเป็นหน้าโล่งๆแบบนี้มันไม่ขึ้นรายชื่อเกมนะครับ ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดตัว patch ก่อนนะครับ อ่า ซึ่งในตัวเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยมันจะมีตัวเลือกตัวนี้มาให้นะ ผมเคยทำคลิปสอนวิธีการสร้างไฟล์ patch เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆภายในเกมนะฮะ แต่ว่าตอนนี้มันมีตัวเนี้ยทำให้เลยอัตโนมัติแค่ก็แค่กดคลิกไปนะครับ ดาวน์โหลด อ่า ผมลองกดให้ดูแล้วกัน มันจะดาวน์โหลดให้อัตโนมัติเลยนะครับ อ่า อันนี้คือรายชื่อเกมทั้งหมดที่มันรองรับนะครับ ที่ patch มันรองรับนะครับ ถ้าเราติ๊กตรง only show owner game นะครับ ก็คือติ๊กติ๊กเกมที่มันมีอยู่ในรายการเกมที่เราได้เพิ่มเข้ามานะ ก็ตอนนี้เป็นเกม God of War ใช่ไหมอ่า ประมาณนี้นะ ส่วนไฟล์ patch เนี่ย ไฟล์ patch มันจะอยู่ในตัว patch ตรงนี้นะครับ อ่า ไฟล์ patch เนี่ยจะอยู่ในนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชันหนึ่งจุดสอง นะ อ่า ประมาณนี้นะ ผมเคยทำคลิปสอนสร้างไฟล์ patch แล้วล่ะ สามารถไปย้อนดูได้ละกัน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปละกันนะฮะ แบบละเอียดเลยเพื่อนๆสามารถมากำหนดไฟล์ patch เองได้เลย จะเอาเกมนั้นจะทำยังไงกับเกมนั้นก็ได้นะครับ จะสร้าง เอ่อ จะเปลี่ยนแปลงรหัส จะเปลี่ยนแปลงโค้ดอะไรมันก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นการดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดมาให้เลย แล้วก็รวมการแก้ไขต่างๆมาให้เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ อันนี้ก็ให้ติ๊ก ให้ติ๊กตรงชื่อเกมเรานะครับ กดคลิกลงมาเรื่อยๆนะฮะ คลิกลงมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆต้องดูรหัสตัวเกมด้วยนะ บางทีตัวเกมเนี่ยมันมีเวอร์ชั่นของโซนนั้นๆแตกต่างกันนะ บางทีมันจะมีโซน ยู เอส เอ โซนยุโรป โซนญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ เพื่อนๆต้องดูหมายเลขเวอร์ชั่นของโซนนั้นๆด้วย อย่างเช่นตอนนี้ผมเป็นเกม God of War เวอร์ชั่นของยุโรปนะครับ ก็จะเป็นตัว BCES ศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ตรงนี้นะครับ ตัวเกมเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์ นะ ถ้าเพื่อนๆติดตั้งอัปเดตเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์สาม ไปนะ มันก็จะเปลี่ยนจากเวอร์ชันหนึ่ง หนึ่ง เอ่อ ศูนย์หนึ่ง เป็น หนึ่งจุดศูนย์สาม แทนนะครับ มันก็จะมีตัวเลือกเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะฮะ แต่ว่านี่ผมไม่ได้ติดตั้งนะ ก็รันเกมเพียวๆพอแล้วกันนะครับ อ่า ตอนแรกก็มัน มันจะไม่ติ๊กนะครับ ให้ติ๊กตรง Disable SPU MLAA ตรง ตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะทำให้เกม เอ่อ รันได้เร็วขึ้นนะครับ ในส่วนนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ไฟล์ patch นะครับ หลังจากเราติ๊กเสร็จเนี่ย เราก็กด Apply แล้วกด Save ไปนะครับ อ่า อืม อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆต้องการเซฟนะครับ ก็คือบางที บางทีเนี่ย เพื่อนๆอาจจะรอวิดีโอแบบเล่าประวัติย้อนหลังมันนานนะ บางทีเข้าเกมไปมันจะมีประวัติย้อนหลังเป็น เป็นแบบวิดีโอนะ ประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเอาเซฟมาลงได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเซฟไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็คือเซฟตัวเนี้ยผมได้บันทึกไว้นะครับ มันจะพอเพื่อนเข้าเกมเนี่ย มันจะไปอยู่ในหน้าเมนูได้เลยนะฮะ เพื่อนๆไม่ต้องไปรอดูวิดีโอนะครับ ซึ่งถ้ารอดูวิดีโอเนี่ยมันจะไม่สามารถกดข้ามได้นะฮะ แต่ว่านี้ถ้าลงเซฟเนี่ยมันจะไปพอเข้าเกมเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในหน้าเมนูเลยนะครับ โดยที่ก็ข้ามในส่วนของวิดีโอไปนั่นเองนะครับ ไปที่ Manage นะครับ แล้วไปที่ Save Data อืม อันนี้คือเซฟของผมล่าสุดนะที่ผมได้ลงไปนะครับ อ่า มันจะมีอยู่สามเซฟตรงนี้นะครับ ให้กดตรง View Folder นะครับ ก็คือไปทางของเซฟนั่นแหละ เซฟของเกมนี้นะครับ อืม Save Data ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะฮะ อ่า จะเป็นเซฟนี้นะ จะเป็นเซฟหน้าเมนูนะครับ ให้ทำการก๊อปไฟล์เซฟตรงนี้ กดก๊อป ก๊อป อ่า กด Copy ไปแล้วกด แล้วก็ paste มันมาวางตรงนี้เลยนะ แค่นี้เองนะครับ เป็นการลงเซฟ อ่า มันก็ถ้าลงเซฟเสร็จมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นตอนแรกถ้าใครไม่มีเซฟเนี่ย มันก็จะหน้าเป็นหน้าเปล่าๆนะครับ ก็กด view folder ไปเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าโฟลเดอร์ของเซฟของเราให้นะฮะ แค่นี้เองนะ ในส่วนของ ปุ่มควบคุมเนี่ยผมจะใช้เป็นคีย์บอร์ดเล่นนะฮะตอนนี้ ส่วนพอดีจอยมีปัญหานะ ก็ใช้คีย์บอร์ดตั้งไปก่อน ก็ตั้งเป็นคีย์บอร์ดตรงแบบนี้ไปนะครับ แล้วก็เซตเลยมันจะเซตให้อัตโนมัติเลย เมื่อเราเลือกเป็นคีย์บอร์ดนะครับ หรือว่าถ้าเราเลือกเป็น DualShock เนี่ยมันก็จะเซตให้ เป็นของจอยนั้นๆเลยนะฮะ เนี่ยถ้าเราเสียบมันก็จะเซตให้เลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เสียบจอยนะ มันก็เลยไม่ขึ้นเป็นสีเทาๆให้นะฮะ เอาเป็นคีย์บอร์ดแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะ อืม อ่าก็ให้กดคลิกขวาที่เกมเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เข้าเกมได้แล้วนะครับ กดคลิกขวาและกด Boot with Custom Configuration นะครับ ก็คือ boot การตั้งค่าที่เราได้ทำการตั้งค่าภายในตัวเกมนี้ไปนะฮะ กด boot ไปเลย รอมันโหลดตัว SPU Cache ถ้าถ้าเพื่อนๆมีปัญหานะครับ มันจะขึ้นข้อความแดงๆ หรือข้อความสีม่วงๆเนี่ยด้านซ้ายล่างตรงนี้นะฮะ ถ้าใครมีปัญหานะครับ ก็สามารถก๊อป ก๊อปข้อความนั้นนะไปที่ Discord ผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะดูให้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะฮะ แต่ถ้าใครเข้าเกมแล้วมันไม่มีปัญหา ในส่วนของข้อความสีแดงหรือว่าสีม่วงนะครับ ก็ไม่เป็นมันไม่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามันขึ้นข้อความสีฟ้ากับข้อความสีเขียวเนี่ยมัน เห็นไหมเมื่อเพื่อนลง save เสร็จเนี่ยมันจะเข้ามาที่หน้าเมนูให้เลยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ลงเนี่ยเพื่อนๆต้องรอดูวิดีโอมันประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ เล่น save แล้วกันนะครับ เล่น save ที่ผมได้ save เอาไว้นะฮะ ด้านบนก็จะเป็นตัว Overlay นะครับ แสดงสถานะ เอ พี เอส นะฮะเพื่อนสามารถตั้งได้นะครับ ตั้งภายในตัวโปรแกรมเลยนะครับ ไปที่ตัวโปรแกรมนะครับ คลิกขวา ไปในส่วนของ เอ่อ Emulator ตรงนี้นะครับ ติ๊กตรง Enable Performance Overlay นะครับ จะเลือกขนาดของการแสดงผลเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ระดับสูงเลยก็ได้ ให้มาอยู่ทางด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับ แล้วกด Apply แล้วกด Save นะครับ อ่า มันก็จะมันก็จะใหญ่ขึ้นเลยไหม ผมพยายามกดให้มันติดอยู่นะครับตอนนี้ อ๋อ ติดแล้ว โอเค ตอนนี้มันอาจจะกระตุกกระตุกนะ เพราะว่ามันมีศัตรูนะฮะ มันมีการ render ศัตรูเพิ่มด้วยนะครับ เพื่อนสามารถดูด้านมุมมุมบนขวาได้เลยนะ เดี๋ยวลอง stop แล้วลอง เดี๋ยวจะลองเปลี่ยน overlay ไปด้านซ้ายแทนนะฮะ เอ่อ top left อ่า เปลี่ยนไปด้านซ้ายแล้วเห็นไหม โอเค โอเค มันก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆนะฮะ เอฟ พี เอส คือเมื่อวานนี้ผมทดสอบมันอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึง สามสิบถึงสามสิบสอง เอฟ พี เอส เลยนะ วันนี้ไม่รู้เป็นไรทำไมมันอยู่ที่ ยี่สิบ เอฟ พี เอส นะครับ แต่ก็ถือว่าเล่นได้เลยนะฮะเนี่ย ผมอาจจะอัดคลิปไปด้วยนะ มันก็เลย เอฟ พี เอส มันก็เลย drop ลงนะฮะ
Remember your purpose, Kratos. The twilight is upon us. His death is our only hope.
Understand this, Athena. Zeus will die.
พอดี ซี พี ยู ผมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ โอ้ shit
You live, Spartan. The blood of Kronos serves you well. Quickly! You must help me!
Help you!
Yes, child! Quickly! I suffer greatly! I tried to return to battle, but...
Without me!
You know I had no choice. You must help me!
Ah! Kratos, do I mean nothing to you?
You were a means to an end, Gaia. Nothing more.
But I must face Zeus. The Titans must take down Olympus.
No! This is my war, not yours!